ไม่เคยหยุดงานอยู่ดีๆมาหยุดงานก็เลยแปลกๆเช้าก็แทบจะไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
กำลังอย่างนี้เลยดีนะ
วันนี้ทุ่มครึ่ง เปิดบ้านนะคะ วัน วันนี้เปิดบ้านนะคะพี่น้อง วัน วันนี้เปิดบ้านนะคะพี่น้อง คิดถึงเพื่อนๆจ้า ไม่ได้เปิดบ้านสามวันคิดถึงเพื่อนๆไลฟ์สดเปิดบ้านจ้า เปิดบ้านคืนนี้เปิดบ้านนะจ้าหลังไม่ได้เปิด ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามหลังจากหยุดงานวันศุกร์ไปวันหนึ่ง แล้วก็มา พักอีกเสาร์อาทิตย์
นะ กำลังสะบัดไปยิงแล้วน่ะมันไม่โดน
เพิ่นก็ให้ข้าวเยอะนะ
ใช่ไหม
เหมือนหยุดงานไปเป็นเดือนเลยพี่น้องเอ้ย คนพี่น้องชาวเรียวและไม่เรียวจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลัง ปกติใจให้นะคะ รักๆกอดๆจ้า
กำลังสะบัดไปยิงแล้วน่ะมันไม่โดน
เพิ่นก็ให้ข้าวเยอะนะ ปกติพริกแกง ก่อนเข้างานกุ้งผัดพริกแกงหลังจากไม่ได้กิน บรรยากาศคืนนี้เจอกันจากเพื่อนๆคลิปนี้ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะชวนเพื่อนกินข้าวขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะพี่ๆเพื่อนๆกินข้าวเช้ากันจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำแดง
หน่อยก็ชื่นใจ
ก่อนทำงานนะคะ แปดโมงกว่าแล้วจ้าต้องรีบกินแล้วจ้า
อ่าห้าร้อยสามห้าแล้วป๋า
วันนี้เลยชวนเพื่อนๆกินข้าวด้วยกัน
สะบัดไปทิ้งแล้วนะ เออ
ไม่เคยหยุดงานอยู่ดีๆมาหยุดงานก็เลยแปลกๆ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมองแล้ว
หอม
บางทีมันก็มองไม่เห็นนะ
หอมผักโหระพา
มันโดนเย็นบ้างโดนร้อน
ไม่เคยหยุดงานอยู่ดีๆมาหยุดงานก็เลยแปลกๆก่อนทำงานนะคะ แปดโมงกว่าแล้วจ้าต้องรีบกินแล้วจ้า
ห้าร้อยสามห้าแล้วป๋า
นะคะไม่เปิดบ้านก็คอยมาจอบมาแอบดูเนาะค่ะเนาะ พริกแกง ก่อนเข้างานกุ้งผัดพริกแกงหลังจากไม่ได้กิน บรรยากาศพริกแกง ก่อนเข้างานกุ้งผัดพริกแกงหลังจากไม่ได้กิน บรรยากาศ
โชคดี กำลังสะบัดไปทีแล้วน่ะมันไม่โดน
เพิ่นก็ให้ข้าวเยอะนะ เช้าก็แทบจะไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
กำลังอย่างนี้เลยดีแล้ว
มากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นห่วงนะไปกินเลี้ยงมันสุก กุ้งผัดคิดถึงเพื่อนๆจ้า ไม่ได้เปิดบ้านสามวันคิดถึงเพื่อนๆนะคะไม่เปิดบ้านก็คอยมาจอบมาแอบดูเนาะค่ะเนาะ
แล้วหยุดทำไม
มันตกนะ เช้าก็แทบจะไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
กำลังอย่างนี้เลยดีแล้ว โชคดี กำลังสะบัดไปทีแล้วน่ะมันไม่โดน
เพิ่นก็ให้ข้าวเยอะนะ มากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นห่วงนะไปกินเลี้ยงมันสุก กุ้งผัดคนพี่น้องชาวเรียวและไม่เรียวจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลังหลังจากหยุดงานวันศุกร์ไปวันหนึ่ง แล้วก็มา พักอีกเสาร์อาทิตย์
นะ
เช้าก็แทบจะไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
กำลังดีเลยดีแล้ว
คนพี่น้องชาวเรียวและไม่เรียวจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลัง
แล้วหยุดทำไม
มันสุกนะ ไปกินเลี้ยงมันสุก กุ้งผัดหลังจากหยุดงานวันศุกร์ไปวันหนึ่ง แล้วก็มา พักอีกเสาร์อาทิตย์
นะ
ไม่เคยหยุดงานอยู่ดีๆมาหยุดงานก็เลยแปลกๆพริกแกง ก่อนเข้างานกุ้งผัดพริกแกงหลังจากไม่ได้กิน บรรยากาศพริกแกง ก่อนเข้างานกุ้งผัดพริกแกงหลังจากไม่ได้กิน บรรยากาศเช้าก็แทบจะไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
กำลังดีเลยดีแล้ว
ปกติ หลังจากหยุดงานวันศุกร์ไปวันหนึ่ง แล้วก็มา พักอีกเสาร์อาทิตย์
นะ
วัน วันนี้เปิดบ้านนะคะพี่น้อง ไปกินเลี้ยงมันสุก กุ้งผัด
เราโดนแล้วนี้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องมองแล้ว
หอม
บางทีมันก็มองไม่เห็นนะ
หอมผักโหระพา
มันโดนเย็นบ้างโดนร้อนบ้าง
หลังจากหยุดงานวันศุกร์ไปวันหนึ่ง แล้วก็มา พักอีกเสาร์อาทิตย์
นะ
หลังจากหยุดงานวันศุกร์ไปวันหนึ่ง แล้วก็มา พักอีกเสาร์อาทิตย์
นะ
คืนนี้เจอกันจากเพื่อนๆคลิปนี้ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะชวนเพื่อนกินข้าวขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะพี่ๆเพื่อนๆวัน วันนี้เปิดบ้านนะคะพี่น้อง พริกแกง ก่อนเข้างานกุ้งผัดพริกแกงหลังจากไม่ได้กิน บรรยากาศ
แล้วหยุดทำไม
มันสุกนะ ก่อนทำงานนะคะ แปดโมงกว่าแล้วจ้าต้องรีบกินแล้วจ้า
อ่า ห้าร้อยสามห้าแล้วป๋า
คืนนี้เจอกันจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะชวนเพื่อนกินข้าวขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะพี่ๆเพื่อนๆ
จะมองละ
หอม
บางทีมันก็มองไม่เห็นนะ
หอมผักโหระพา
มันโดนเย็นมากโดนร้อน จะมองละ
หอม
บางทีมันก็มองไม่เห็นนะ
หอมผักโหระพา
มันโดนเย็นมากโดนร้อน จะมองละ
หอม
บางทีมันก็มองไม่เห็นนะ
หอมผักโหระพา
มันโดนเย็นมากโดนร้อน
กินข้าวเช้ากันจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำแดง
เห็นหน่อยก็ชื่นใจ
คนพี่น้องชาวเรียวและไม่เรียวจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลัง คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวเรียวและไม่เรียวทุกคนจ้า คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวเรียวและไม่เรียวทุกคนจ้า
เรา